อื้อหือ ลูกชิ้นใหญ่มาก ดูเบสทำหน้าดูเบสทำหน้า
ดูลูกชิ้น
โอ้ย อันนี้ลูกชิ้นลูกนี้นี่แบบ เท่าหัวเบสเลยอะ
ยังมีลูกอยู่ข้างในอีกนะเนี่ย
สวัสดีครับ ตอนนี้น้องเบสอยู่ที่ร้านเส้นใหญ่จังหวัดพะเยานะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกัน โอ้โห บรรยากาศ เดี๋ยวเดี๋ยวหาที่นั่งกันก่อนครับลูก นี่ชื่อร้านเส้นใหญ่ครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โอ้ขายมาจะสิบปีแล้วเนี่ย ขายมาจะสิบปีแล้ว อ่า นี่นี่นี่เบสดูเคยเห็น เคยเห็นกว่างไหมนี่ หรือว่าด้วง อ่านี่นี่เป็นเมนูนะ นี่เขาใส่ในถาดให้เลย
มาแล้วมาแล้ว
อ่าก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว อื้อหือ ลูกชิ้นใหญ่มาก ดูเบสทำหน้า ดูเบสทำหน้า
ดูลูกชิ้น
ลูกชิ้นใหญ่ไหม เท่าเท่าหัวเบสเลยอ่ะ
อันนี้เราสั่งแค่จัมโบ้นะ
อ่าจัมโบ้จัมโบ้ จริงๆมีไซส์ใหญ่กว่านี้นะ ช่วยยักษ์
จริงๆจริงๆมีถ้วยยักษ์ก็คือไซส์ไซส์นี้
อ่า อ่า ใช่
เรากินไม่หมด
ในไซส์จัมโบ้นี่ถ้าถ้วยยักษ์ไซส์นี้ นี่ครับ ถ้วยยักษ์จะแยกเป็นอีกสองน้ำเลย หืมเบสกินหมดไหมเนี่ย อ่านู่นแม่ไปเอาตะเกียบมาให้แล้วอ่านี่ อันนี้ตะเกียบสำหรับกินก๋วยเตี๋ยว
ในวางตะเกียบ อ่า ต้องใช้
ไหนให้เบสให้เบสถือให้เบสถือ
อ่ะให้พ่อดูให้พ่อดูได้ถือพ่อดู
นี่ตะเกียบใช่ไหม ตะเกียบเท่าด้ามไม้กวาดเลยนะเนี่ย
ตะเกียบก็ยังต้องยักษ์เลย
อ่าป่ะเดี๋ยวเรามาชิมกัน ลูกชิ้นนี่ ลูกใหญ่มากอ่ะ อ่าน้องเบสน้องเบสชิมนะครับ
อ่า เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างรสชาติ อร่อยมาก
เยี่ยม
ของน้องเบสนี่ก็จะเป็นน้ำใสนะ เราแบ่ง อ่าสั่งสั่งแบ่งมาให้อีกชามหนึ่ง เป็นก๋วยเตี๋ยวเด็กครับ อ่า ส่วนอันนี้ อันนี้เป็นต้มยำ อือ
ดูลูกชิ้น
อ่าไหนตักขึ้นมาดูหน่อย โอ้ย อันนี้ลูกชิ้นลูกนี้นี่แบบ เท่าหัวเบสเลยอะ
ยังมีลูกอยู่ข้างในอีกนะเนี่ยโอ้ยเอาออกกันเอาออกกันอ่านี่
เท่าหัวเบสเลยอะ
ดูแบทดู แม่ลองชิมก่อนนะ
อ่าอ่าไม่เดินชิมดูเป็นไงบ้าง
อือหือ
เป็นไงเป็นไงเยี่ยมเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดเลยอ่ะ
อ่าไหลลงไปเลยโอ้โหแรงขึ้นรถไฟยังขึ้นรถไฟยัง เบสเป็นคนขับเลยนี่นี่นั่งเบาะหน้า นั่งเบาะหน้า
ข้างหน้าข้างหลังได้ไหม
เดี๋ยวพ่อโยกให้